สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่าน เมื่อดาววาสนาของราศีตุลยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมไปตลอดทั้งสามสัปดาห์แรกของปีพศใหม่ นั่นย่อมเป็นความสุขกายสบายใจหนึ่งอย่าง และอีกอย่างก็คือในการทำมาหากินท่านจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งดาวเจ้าเรือนการเงินของราศีตุลนั้นมีมาตรฐานเป็นอุจจาวิราช เป็นทั้งเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสไปตลอดทั้งเดือนอีก โอกาสที่ท่านจะได้ลาภใหญ่ มีเงินทองเข้ามามาก จะเด่นชัดเมื่อย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือนไปแล้ว นั่นอาจเป็นโชคที่มีเข้ามาแบบไม่คาดคิด รวมไปถึงโชคที่ได้มาจากความรักใคร่เสน่หา จากความมีเมตตาของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ตัว ชีวิตในช่วงนี้จึงดูเหมือนว่ามีบุญหนุนนำ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มภัยให้ อีกทั้งเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีลางสังหรณ์แม่นยำ ไปจนถึงการไปทำบุญสุนทานก็ล้วนส่งผลดีกับความสำเร็จให้ท่านมีความสมหวังในสิ่งที่ท่านรอคอย และเมื่อย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่สองของเดือน เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายตำแหน่งอีกครั้ง และเมื่อใดก็ตามเมื่อดาวดวงใหญ่โคจรย้ายราศี นั้นย่อมส่งผลดีกับเจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ครอบครัวที่ดิน บ้าน ยานพาหนะ หมายเลขต่างๆที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำ จะเป็นเลขนำโชคนำลาภลอยมาให้ท่าน ยิ่งช่วงนี้ดาววาสนาของราศีตุลย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักร นี่จะเป็นโชคใหญ่ชีวิตจะมีทั้งการเดินทาง มีการเข้าสังคมใหม่ กิจกรรมสันทนาการ เป็นช่วงเวลาที่ดาวคู่มิตรใหญ่ส่งเสริม ให้ท่านมีความสำเร็จในสิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ ก็ล้วนปรากฏให้เห็นเด่นชัดในช่วงนี้ นี่เป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้กอบโกยเอาความมั่งคั่งให้เป็นกอบเป็นกำ รวมไปถึงสิ่งที่ท่านรอคอย ข่าวดีทางการเงิน ท่านจะสมหวังในสิ่งที่ท่านรอคอยมานาน ช่วงเวลานี้ท่านมีทั้งความมุ่งมั่น มีความมุมานะ และมีพลังในการทำงานที่เรียกว่าขยันมากขึ้นเป็นพิเศษ ราศีตุลมีดาวเจ้าเรือนลาภะที่สื่อถึงความสำเร็จ และโชคทางการงานหนุนส่งอยู่แล้ว จะมีทั้งผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้การงานก้าวหน้า ไปจนถึงคนทำมาค้าขายก็มีรายได้จากกำไรที่มีมากขึ้นเป็นสองเท่า ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลให้ดวงการเงินของชาวราศีตุลโดดเด่น เพราะดาวการเงินโคจรเป็นอุจจาวิราชไปตลอดทั้งเดือน ท่านจะได้ทั้งเงินทองของมีค่าได้ทั้งความรักความเมตตา ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านไว้ณที่นี้เลยนะครับ และสุดท้ายก็คือสิ่งใดที่ท่านต้องใส่ใจ ถ้าเรื่องความรักหากท่านยังเป็นโสด จะได้พบกับเพศตรงกันข้ามที่มีความพร้อมทั้งฐานะและความรับผิดชอบ ส่วนท่านที่มีคู่อยู่แล้วไม่มีปัญหา หมั่นเติมน้ำตาลให้กันอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะครับ ส่วนความเจ็บป่วยนั้นท่านไม่ถึงกับป่วยหนัก จะมีก็แค่ไข้หวัดภูมิแพ้ที่ท่านต้องหลีกเลี่ยงฝุ่นละอองที่เป็นต้นเหตุนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม